สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อีกหลายคนที่มีพฤติกรรมนี้ ไพรวัลย์ จี้ตรวจสอบวงการสงฆ์ยังมีพฤติกรรมคล้ายกับอดีตพระกาโตะ จากกรณีของอดีตหลวงพี่กาโตะ วัย 23 ปี ออกมายอมรับในหลายๆเรื่อง ทั้งเคยมีความสัมพันธ์ที่สันเขื่อนกับใบตองโยมสาววัย 37 ปีจริง อีกทั้งยังบอกอีกด้วยว่าเรื่องเงิน 600,000 บาท อดีตพระกาโตะได้ให้เจ้าหน้าที่ไปเบิกเงินวัดจำนวน 600,000 บาทนำไปใช้จ่ายให้กับคนกลาง เพื่อปิดข่าว เกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานว่า กาโตะได้โกหก มีดังต่อไปนี้ เป็นการกระทำสมัยยังบวชพระ 1 ครั้ง ครั้งแรกในคลิปไม่ใช่เสียงอาตมา แค่เสียงคล้าย ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับสีกาตอง ครั้งที่2ยอมรับว่ามีความสัมพันธ์กับสีกาตอง แต่ใช้เงินส่วนตัวไม่ใช่เงินวัด ซึ่งคดียักยอกทรัพย์ยอมความได้ แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐยอมความไม่ได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายงานว่านายไพรวัลย์ วรรณบุตร อดีตพระนักเทศน์มีการไลฟ์แสดงความคิดเห็นกรณีอดีตพระกาโตะกับสีกาตอง ระบุว่าข่าวพระผู้ใหญ่เสนอเรียกเงินจากกาโตะ 300,000 บาท อ้างว่าจะเคลียร์นักข่าว เพื่อเรื่องจะได้จบ ต้องตามเรื่องให้ถึงที่สุด อย่าปล่อยพระที่ทำผิดไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นายไพรวัลย์ระบุต่ออีกว่า อดีตพระกาโตะบวชแค่2 ปีกว่า ยังมีเงินวิ่งเต้นหลายแสน พระผู้ใหญ่ไม่ต้องพูดถึง ทำผิดก็ช่วยกันให้มันเงียบ สำนักพุทธไม่เห็นทำอะไร ถ้าสำนักพุทธยังไม่ทำอะไร ก็ควรตั้งหมอปลาเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาดีกว่า เพราะมีผลงานโดดเด่น ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้วงการสงฆ์เฉาขณะนี้ เพราะมีพระส่วนหนึ่งที่ยังมีพฤติกรรมคล้ายกับอดีตพระกาโตะ คือผ้าเหลืองก็อยากครอง น้องก็อยากได้ อดีตพระไพรวัลย์อธิบายให้ฟังชัดๆว่า พระจะเอาทั้งสองอย่างไม่ได้ มันไม่ถูกต้อง ต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง ต้องชัดเจน ถ้าจะเอาผ้าเหลือง ต้องตัดเรื่องกามไป ถ้าตัดไม่ได้ยังอยากเสพกาม ต้องคืนผ้าเหลือง ถ้าเป็นสามีชาวบ้าน สำหรับผู้หญิงเช่นกัน จะไป2 ต่อ 2 กับพระไม่ควรทำในที่ลับหูลับตา ไม่ว่าจะบนรถ บนห้อง ในรีสอร์ท เราต้อง save ตัวเรา save พระ รวมถึงการพูดเชิงเกี้ยวพาราสี ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ